ตกงานแล้วทำอย่างไรให้ยังมีคุณค่า บทความเพื่อการตั้งหลักและเดินหน้าต่อ การตกงานเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อทั้งการเงินและจิตใจ หลายคนอาจรู้สึกเคว้งคว้าง สิ้นหวัง หรือรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าลงไปอย่างมาก แต่สิ่งสำคัญที่ต้องตระหนักไว้คือ การตกงานเป็นเพียงสถานการณ์ชั่วคราว ไม่ใช่การตัดสินคุณค่าในตัวคุณ คุณค่าของคนเราไม่ได้ผูกติดอยู่กับสถานะการจ้างงานเสมอไป บทความนี้จะนำเสนอแนวทางในการรับมือ และใช้ช่วงเวลาว่างงานเพื่อเสริมสร้างคุณค่าในตนเองให้กลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม หนึ่ง จัดการกับความรู้สึกและตั้งสติให้ได้ Emotional Mindset Management สิ่งแรกที่ต้องทำคือการจัดการกับผลกระทบทางจิตใจ เพราะนี่คือรากฐานของการเดินหน้าต่อ อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเป็นเรื่องปกติ ที่จะรู้สึกโกรธ เศร้า หรือกังวล อย่าเก็บกดความรู้สึกเหล่านั้นไว้ ค่อยๆยอมรับว่าเกิดอะไรขึ้น ปรับมุมมอง มองว่าช่วงเวลานี้คือจุดพักหรือโอกาสในการทบทวนและออกแบบชีวิตใหม่ ไม่ใช่จุดสิ้นสุด ลองเปลี่ยนคำว่าว่างงานเป็นช่วงเวลาแห่งการพัฒนาตนเอง แยกแยะตัวตน และสถานการณ์ สถานะการว่างงานไม่เท่ากับความล้มเหลว คุณยังมีทักษะประสบการณ์ และคุณสมบัติที่ดีมากมายเหมือนเดิม เพียงแค่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน รักษาสุขภาพจิต ออกกำลังกาย กินอาหารที่ดี และนอนหลับให้เพียงพอ หากรู้สึกแย่เกินกว่าจะรับมือคนเดียวได้ อย่าลังเลที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต สอง สร้างเสถียรภาพทางการเงินทันที Financial Stability ความมั่นคงทางการเงินช่วยลดความเครียด และทำให้คุณมีสมาธิกับการหางานหรือพัฒนาตนเองได้มากขึ้น ใช้สิทธิประกันสังคม รีบไปลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินชดเชย กรณีว่างงานตามสิทธิภายใน สามสิบ วัน เพื่อให้มีเงินประคองตัว ตรวจสอบและวางแผนการเงิน ตรวจสอบเงินเก็บ เงินชดเชย และหนี้สินที่มี ดูสุขภาพการเงิน ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นทั้งหมด ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นที่สุดเท่านั้น หรือปรับขยับการใช้เงิน ถนอมเงินก้อนในมือ ให้ถือว่าเงินก้อนที่มีเป็นทุนรอนที่ต้องใช้ให้ยืดยาวที่สุดจนกว่าจะมีรายได้ใหม่เข้ามา สาม ลงทุนในคุณค่าของตนเอง investing in your value ช่วงเวลาว่างงานคือโอกาสทองในการอัปเกรดตัวเอง พัฒนาทักษะ up skill raise skill ใช้เวลาว่างเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่เป็นที่ต้องการของตลาด หรือทักษะที่คุณสนใจมานานแต่ไม่มีเวลา เช่น ภาษาต่างประเทศ การตลาดดิจิทัล การวิเคราะห์ข้อมูล หรือการใช้โปรแกรมเฉพาะทาง มีคอร์สออนไลน์ฟรี และราคาถูกมากมาย ทบทวนจุดแข็งและจุดอ่อน ถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ฉันทำได้ดี และอะไรคือสิ่งที่ฉันต้องพัฒนา เพื่อกำหนดทิศทางการหางานหรืออาชีพใหม่ อัปเดตเครื่องมือ ปรับปรุงเรซูเม่ เรซูเม่ และ portfolio portfolio ให้ทันสมัย ใส่ประสบการณ์ที่ทำในช่วงว่างงาน เช่น งานฟรีแลนซ์ หรือโปรเจกต์ส่วนตัว เพื่อแสดงให้นายจ้างเห็นว่าคุณยัง active อยู่เสมอ สี่ ลงมือทำเพื่อเพิ่มคุณค่าและโอกาส taking action การกระทำเป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่าคุณยังมีศักยภาพ งานฟรีแลนซ์ งานเสริม ลองรับงานฟรีแลนซ์ เล็กๆ น้อยๆ ในทักษะที่คุณมี เช่น เขียนบทความ ทำกราฟิก สอนออนไลน์ หรือแม้แต่การขายของออนไลน์ food truck นี่ไม่ใช่แค่การหารายได้เสริม แต่ยังเป็นการรักษาทักษะ และสร้างความมั่นใจว่าคุณยังสามารถสร้างรายได้ด้วยความสามารถของตนเอง สร้าง connection network ติดต่ออดีตเพื่อนร่วมงาน เข้าร่วมกลุ่มหางาน งานสัมมนาออนไลน์ ออฟไลน์ หรือเวิร์กช็อป การขยายเครือข่ายความสัมพันธ์ อาจนำไปสู่โอกาสงานใหม่ๆ ที่คุณไม่คาดคิด งานอาสา โปรเจกต์ส่วนตัว การทำกิจกรรมอาสาในด้านที่คุณสนใจ ไม่เพียงแต่ช่วยสังคม แต่ยังทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังมีประโยชน์และมีคุณค่า นอกจากนี้ยังสามารถใส่เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจในเรซูเม่ได้ด้วย หาดูแลและให้คุณค่ากับชีวิตส่วนตัว Personal Value อย่าให้การหางานกลืนกินชีวิตทั้งหมดเพราะคุณค่าของคุณมีมากกว่าเรื่องงาน ใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อน ความสัมพันธ์ที่ดีเป็นแหล่งพลังงานสำคัญ การใช้เวลาที่มีคุณภาพกับคนที่คุณรักจะช่วยเติมเต็มความรู้สึกขาดหาย และทำให้คุณเห็นว่าคุณยังมีความสำคัญในชีวิตของคนอื่น ทำสิ่งที่รัก กลับไปทำกิจกรรม หรืองานอดิเรกที่คุณเคยชอบแต่ไม่มีเวลาทำ เช่น อ่านหนังสือ ทำอาหาร เล่นดนตรี จัดบ้าน นี่คือการลงทุนในความสุขของตัวเอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่มีคุณค่า ตั้งเป้าหมายประจำวันเล็กๆ แทนที่จะจดจ่ออยู่แค่การได้งานใหม่ ให้ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้จริงในแต่ละวัน เช่น ส่งเรซูเม่ สาม ที่เรียนคอร์สออนไลน์ หนึ่ง ชั่วโมง ออกกำลังกาย สามสิบ นาที การบรรลุเป้าหมายเล็กๆ จะช่วยสร้างความรู้สึกประสบความสำเร็จและรักษาความมีวินัย สรุป การตกงานไม่ใช่การลดคุณค่าในตัวคุณ แต่เป็นเพียงการ รีเซ็ต รีเซ็ต ชีวิตครั้งใหญ่ คุณยังมีทักษะประสบการณ์และศักยภาพมากมายที่รอการพัฒนาและนำไปใช้ในเส้นทางใหม่ๆ คุณค่าที่แท้จริงของคุณ ไม่ได้อยู่ที่ชื่อตำแหน่งงาน หรือจำนวนเงินเดือน แต่อยู่ที่ความสามารถในการปรับตัว เรียนรู้และใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในทุกสถานการณ์ ธรรมะนำทางใจ แสงสว่างแห่งปัญญาในวันที่ชีวิตมืดมิด เมื่อชีวิตต้องเผชิญกับคลื่นลมที่โหมกระหน่ำ ไม่ว่าจะเป็นความสูญเสีย ความเจ็บป่วย ปัญหาทางการเงิน หรือความผิดหวัง จนทำให้จิตใจอ่อนล้าและหมดกำลัง ธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปรียบเสมือนแสงเทียนในความมืด ที่ไม่เพียงแต่ให้กำลังใจ แต่ยังมอบปัญญาเพื่อให้เราสามารถเข้าใจความเป็นจริงของโลก และก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้อย่างมั่นคง หนึ่ง เข้าใจอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐของชีวิต หลักธรรมขั้นพื้นฐานที่ช่วยให้เราเข้าใจความทุกข์ได้ลึกซึ้งที่สุดคือ อริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทุกข์ ดุขะ ยอมรับว่าความทุกข์เป็นของธรรมดา อย่ามองว่าปัญหาที่เข้ามาเป็นความทุกข์เฉพาะตัวที่หนักหนาที่สุด ทุกชีวิตย่อมมีทุกข์ การเข้าใจว่านี่คือความทุกข์ ทำให้เราหยุดต่อต้านและเริ่มมองหาสาเหตุ สมุทัย สมุดา ค้นหาสาเหตุของทุกข์ ทุกข์เกิดจากตัณหา หรือความอยากได้อยากมีอยากเป็น ซึ่งรวมถึงความยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งต่างๆจะต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ เมื่อเข้าใจว่าความทุกข์ส่วนใหญ่มิได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกทั้งหมด แต่เกิดจากวิธีคิดและการยึดติดของเราเอง เราก็จะเริ่มแก้ไขที่ต้นเหตุได้ นิโรธนิโรธ เป้าหมายคือการดับทุกข์ การดับทุกข์ทำได้ด้วยการปล่อยวางความอยากและความยึดติดนั้น มรรคมากา เส้นทางสู่การพ้นทุกข์ คือการดำเนินชีวิตตามมรรคมีองค์แปด ซึ่งเน้นที่การฝึกฝนกาย วาจา และใจ ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม ข้อคิดปัญหาในชีวิต บางทีไม่ต้องแก้ แค่ต้องเข้าใจ เมื่อเข้าใจหลักอริยสัจสี่ เราจะเห็นว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่จัดการได้ด้วยปัญญา สอง หลักอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ความจริงที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เมื่อชีวิตประสบปัญหา เรามักจะติดอยู่กับความรู้สึกเดิมๆ เพราะไม่ยอมรับความจริง สามประการนี้ อนิจจัง impermanence ความไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ความสุขไม่เที่ยงฉันใด ความทุกข์ที่กำลังประสบอยู่ก็ไม่เที่ยงฉันนั้น ความทุกข์จะผ่านไปแน่นอน เหมือนกาลเวลาที่ดำเนินไปไม่หยุดย่อมนำพาความเปลี่ยนแปลงมาให้เสมอ ทุกขัง suffer ความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงย่อมนำมาซึ่งความไม่พอใจและความทุกข์ อนัตตา non-self ความไม่ใช่ตัวตน ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นทั้งร่างกาย อารมณ์ และทรัพย์สินว่าเป็นของเราอย่างแท้จริง เพราะไม่มีอะไรที่เราสามารถควบคุมให้เป็นไปตามใจได้ตลอดไป ข้อคิดอย่าจมอยู่กับสิ่งที่สูญเสียไป จงมองเห็นสิ่งดีๆที่เรายังมีอยู่ ความจริงเรื่องอนิจจังช่วยให้เราปล่อยวางความเศร้าโศกและความผิดหวังได้ง่ายขึ้น เพราะรู้ว่าทุกอย่างเป็นไปตามธรรมดา สาม พลังของความเพียรและขันติ ในยามลำบากสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือพลังใจ ที่จะสู้ต่อ ธรรมะให้กำลังใจผ่านการเน้นย้ำถึงความสำคัญของความพยายามอย่างถูกต้อง วายามะ ความภาคเพียร พระพุทธองค์ตรัสว่า วายะเมเทวะปุริโส ยาวะอัตถสิทธนัง คนที่ขยันเอาการเอางานทำสิ่งที่เหมาะสม ย่อมหาทรัพย์มาได้ ความเพียรไม่ได้แปลว่าต้องทำสิ่งใหญ่โต แต่คือการทำสิ่งเล็กๆที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอในทุกวัน เช่น พยายามหางาน พัฒนาทักษะ ดูแลสุขภาพตนเอง ขันติ ความอดทน ความอดทนเป็นเครื่องเผากิเลส และเป็นคุณธรรมที่สำคัญในการฝ่าฟันอุปสรรค อดทนต่อความลำบากทางกาย และอดทนต่อความเจ็บปวดทางใจในช่วงวิกฤต ความอดทนอย่างมีสติจะช่วยให้เราไม่ตัดสินใจผิดพลาดภายใต้อารมณ์ชั่ววูบ ข้อคิด ล้มลุกคลุกคลานไม่เป็นไร แต่ไม่ยอมแพ้ จงใช้ความทุกข์เป็นแรงผลักดัน ให้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับชีวิต เพราะผู้ที่อดทนเท่านั้นจึงจะประสบความสำเร็จได้ สี่ ฝึกสติและปล่อยวางเพื่อยกจิตขึ้น เมื่อจิตตก สิ่งที่ควรทำคือดึงจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และปล่อยวางความคิดที่เป็นพิษ สติรู้ตัวว่ากำลังทำอะไร คิดอะไร และรู้สึกอย่างไร การฝึกสติทำให้เราเห็นความคิดและความกังวลที่วิ่งวนอยู่ในหัวอย่างเป็นกลาง โดยไม่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมัน เมื่อเห็นชัดแล้ว เราจะสามารถจัดการกับความคิดเหล่านั้นได้ เช่น เมื่อมีความคิดกังวลเรื่องอนาคตเกิดขึ้น ให้กำหนดรู้ว่า คิดกังวล แล้วดึงสติกลับมาที่ปัจจุบัน ปล่อยวาง อุเบกขา หยุดยึดถือและคาดหวัง ปล่อยวางผลลัพธ์ที่ควบคุมไม่ได้ และทำหน้าที่ในปัจจุบันให้ดีที่สุด ยึดมากเป็นทุกข์มาก ยึดน้อยเป็นทุกข์น้อย ไม่ยึดเลย ทุกข์ก็ไม่มี การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าไม่ทำอะไร แต่แปลว่าทำอย่างเต็มที่แล้วยอมรับผลที่เกิดขึ้นอย่างเข้าใจ ข้อคิด จงสงบใจคุณ อย่าโกรธ อย่าเกลียดใคร จงปล่อยให้ผลกรรมทำงานเอง การปล่อยวางช่วยให้ใจไม่ว้าวุ่น และนำมาซึ่งความสงบเย็น สรุป การเริ่มต้นใหม่ในทุกวัน ในทุกวันที่ลมหายใจยังคงมี เรายังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ ไม่ว่าอดีตจะยากลำบากเพียงใด สิ่งเหล่านั้นได้จบลงไปแล้ว หน้าที่ของเราคือการใช้ปัจจุบันให้คุ้มค่าที่สุด โดยมีธรรมะเป็นเครื่องนำทาง จงหมั่นทำความดี คิดดี และมีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น ถ้าคุณทำได้ จงช่วยผู้อื่น ถ้าคุณทำไม่ได้ อย่างน้อย จงอย่าทำร้ายผู้อื่น สิ่งดีๆ ย่อมย้อนกลับมาสู่ตัวคุณเองในที่สุด